นี่คือนาฬิกา G-Shock ที่มาแรงที่สุดณเวลานี้ Casio G-Shock Earth Color Tone Series GA2110ET-8 เปิดตัวครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายนปี 2020 หน้าปัดทรงแปดเหลี่ยมสุดบางเฉียบ ตัวเรือนและสายใช้สีเทา รุ่นนี้ทนทานกว่ารุ่นเก่าหลายสิบเท่า เพราะด้วยโครงสร้างแบบใหม่ล่าสุด Carbon Core Guard Structure ทนทานต่อแรงตก ทนทานต่อการแตก บนเข็มมาพร้อมระบบเข็มส่องสว่าง Neo Bright ระบบไฟแบบ Double LED Light คุณสมบัติเด่นของนาฬิกา ทนทานต่อแรงสั่นสะเทือน กันน้ำได้มากถึง 200 เมตร ระบบจับเวลาและนับเวลาถอยหลัง ดูเวลาต่างประเทศได้ ตั้งปลุกได้ จุดเด่นของโมเดล GA2110 Series คือ ระบบการเลื่อนเข็ม จุดด้อยไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติด ขนาดของตัวเรือน 45.4 มิล น้ำหนัก 51 กรัม ความบางของกรอบอยู่ที่ 11.8 มิล ราคาปกติ 4,500 บาท ราคาลดแล้วแล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละร้านอยู่ที่ 3,400 จนถึง 3,800 บาท นี่คือนาฬิกา G-Shock GA2110ET-8